สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับน้องจำบอยรถบ้านอีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะขอเสนอรถสวยๆเลยนะคะ เป็นรถปีใหม่เลขไมล์น้อยนะคะ แล้วก็เป็นตัว limited ของเขาด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอแนะนำคันนี้เลยนะคะ กับคันนี้เลยนะคะ MITSUBISHI ATTRAGE นะคะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.2 นะคะ เป็นตัว GLX ค่ะ คันนี้เป็นปี 2021 นะคะ สีแดงสวยๆเลยแบบนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ เป็นสายมูนะคะ ไปดูดวงมาแล้วนะคะว่า หมอบอกต้องสีแดงเท่านั้นวันนี้ขอเสนอคันนี้เลยนะคะเพราะว่าสวยมากๆเลยนะ เดี๋ยวน้องจำพาไปชมในส่วนของด้านหน้าก่อนเลยนะคะสำหรับคันหน้าตัวนี้นะคะ เป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะ ในส่วนของกระจังหน้าค่อนข้างสวยมากๆเลยนะคะ จะตัดด้วยสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ดูสปอร์ตมากๆเลย แล้วก็ตัวนี้มาด้วยตัวถังสีแดงนะคะ ลูกค้าจะตัดด้วยสีดำนะคะ ในส่วนของด้านหน้าก็จะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ ถัดไปในส่วนของด้านข้างค่ะ ลูกค้าตัวนี้จะเป็นล้อแม็กสวยๆจากทางโรงงานเลยนะคะ จะเป็นล้อแม็กสีดำนะ ลูกค้าสวยมากๆเลยยางยังปีใหม่พร้อมใช้งานเลยนะคะสำหรับคันนี้ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจเลยนะคะ ถัดไปในส่วนของด้านข้างค่ะ ตัวนี้ไฟเลี้ยวจะอยู่ในส่วนของด้านข้างนะคะ กระจกค่ะลูกค้าเป็นกระจกไฟฟ้าให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะตัดด้วยสีดำค่อนข้างสวยเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ดูเป็นพิเศษสะดุดตามากๆเลยนะคะ ถัดไปในส่วนของด้านหลังค่ะลูกค้า ไฟหลังค่อนข้างที่จะสวยมากๆสำหรับ Attrage ตัวปีใหม่คันนี้นะคะ ด้านขอบจะตัดด้วยสีดำนะคะ ลูกค้าดูสวยสปอร์ตนะคะ ในส่วนของตรงนี้ก็จะตัดด้วยโครเมียมนะคะลูกค้าค่อนข้างที่จะเป็นดีไซน์ที่ค่อนข้างที่จะลงตัวเลยนะคะเดี๋ยวจำพาไปชมในส่วนของช่องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะว่า Attrage เนี่ยให้ด้านหลังมาค่อนข้างที่จะกว้างขวางเลยนะคะช่วยเป็น รถทรงซีดานนะลูกค้าในส่วนของด้านหลังนะคะ โอ้โห ค่อนข้างใหม่เลยนะคะน็อตก่อนเลยลูกค้าน็อตทั้งสองด้านนะคะ ไม่มีขยับแล้วก็ไม่มีรอยแกะมาเลยนะคะ ในส่วนของด้านหลังสามารถจุสัมภาระได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ อุปกรณ์นะคะลูกค้าในส่วนของอุปกรณ์นะคะ ตัวนี้ก็เครื่องมือให้มาแบบครบครันเลย แล้วก็สภาพยังสวยอยู่เลยนะคะสำหรับคันนี้นี่ต้องพูดได้เลยว่าเทียบกับป้ายแดงได้เลยนะลูกค้าเพราะว่าสภาพค่อนข้างใหม่มากๆเลยนะคะ ในส่วนของด้านรอบๆคันก็ถือว่าค่อนข้างสวยแล้วนะคะ เดี๋ยวพาไปชมในส่วนของด้านในนะคะว่าตัว GLX นะคะมีระบบออปชันอะไรที่น่าสนใจบ้างค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com
โอ้โห ด้านในก็ถือว่าค่อนข้างสวยแล้วก็สมเลยนะคะ ที่เป็นตัว ท็อปของเขานะคะลูกค้าในส่วนของพวงมาลัยตัวนี้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ที่แล้วเรียบร้อยนะคะลูกค้าสามารถควบคุมในส่วนของระบบเครื่องเสียงนะคะแล้วก็การรับโทรศัพท์ได้จากพวงมาลัยเลยนะคะระบบความปลอดภัยนะคะมีระบบการลื่นไถลมาให้นะคะแล้วก็แอร์แบ็กมาให้นะคะลูกค้าสำหรับคันนี้นะถัดมาในส่วนของคอนโซลกลางค่ะลูกค้าตัว GLX นะคะจะได้หน้าจอแบบ touch screen ไปแล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็มีฟังก์ชันลูกเล่นให้เล่นมากมายเลยนะคะแอร์เป็นแบบ manual ค่ะแล้วก็คันนี้นะคะลูกค้าด้านในก็แอบมีระบบออปชันเข้ามาอีกนะคะก็จะเป็น auto off นะคะแล้วก็ในส่วนคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะเหมาะมากๆเลยนะสำหรับใครจะดูเป็นรถคันแรกนะคะถัดมาในส่วนของเบาะค่ะลูกค้าด้านนอกก็เป็นสีแดงในส่วนของด้านในก็เป็นสีแดงเช่นเดียวกันนะคะเบาะเป็นเบาะผ้านะคะแล้วก็จะเดินได้ด้วยสีแดงมีลูกเล่นกราฟิกเยอะแยะเลยนะถัดไปค่ะลูกค้าไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะในส่วนของเลขไมล์นะคะอยู่ที่ 14,414 กิโลเมตรนะคะถือว่าใช้งานน้อยมากๆเลยนะสำหรับแอคคาตัวนี้นะคะถัดไปในส่วนของด้านหลังค่ะด้านหลังก็ถือว่าค่อนข้างที่จะกว้างขวางนะคะลูกค้าสามารถบรรทุกคนได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะลูกค้าแล้วอยากจะให้ลูกค้าดูสักนิดหนึ่งนะในส่วนของ น็อตค่ะน็อตที่ประตูนะคะทั้ง4ด้านนะไม่มีรอยไขเลยนะคะลูกค้าถือว่าคันนี้ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะสำหรับใครที่อยากจะได้รถปีใหม่ๆเลขไมล์น้อยๆสภาพสวยๆนะคะคันนี้คือน่าสนใจจริงๆนะคะเดี๋ยวพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องนะคะห้องเครื่องนะลูกค้าสภาพคือใหม่มากๆในส่วนของฝากระโปรงทั้ง2ด้านนะคะไม่มีรอยไขแผ่นกันความร้อนยังคงสภาพเดิมอยู่เลยนะน็อตทุกตัวนะคะจะเป็นน็อตเดิมทุกจุดเลยนะคะลูกค้ารอยสีเม็ดอาร์ตเนี่ยมีให้เห็นทุกจุดเลยนะคันนี้ถือว่าสภาพสวยแล้วก็ใหม่มากๆเลยนะคะน่าใช้งานมากๆเลยนะคะสำหรับเจ้า MITSUBISHI ATTRAGE นะคะคันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างสวยแล้วก็น่าสนใจนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะอยากจะเข้ามาชมรถตัวจริงนะคะสามารถเข้ามาชมได้ที่บอยรถบ้านสาขาเพชรบุรีเลยนะคะของเรามีทั้งหมด4สาขานะคะลูกค้าจะมีเพชรบุรีชะอำหัวหินแล้วก็ราชบุรีนะคะสามารถมาเลือกชมรถสวยๆมากกว่า300คันได้เลยนะลูกค้าหรือถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะลูกค้าสามารถติดต่อช่องทางออนไลน์ของเราได้เลยนะคะมีทั้งหมด5เพจนะคะจะมีเพจสำนักงานใหญ่เพจเพชรบุรีชะอำหัวหินแล้วก็ราชบุรีนะคะแล้วก็ฝากช่อง YouTube บอยรถบ้านเพชรบุรีไว้ด้วยนะคะอัปเดตรถใหม่ๆเข้าสวยๆทุกคันเลยนะลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะลูกค้าจำแล้วก็เจ้า MITSUBISHI ATTRAGE เครื่องยนต์ 1.2 ตัว GLX ปี 2021 คันนี้นะคะลูกค้าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ